สวัสดีครับ ซื้อขายเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเห็นจาก YouTube นะ เนี่ยนะครับ ลูกค้า เนี่ยนะครับ ป๋าครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่นะครับนี่ซื้อง่ายไหมป๋า ซื้อง่ายนะโอเคเรียบร้อยเลยป๋าว่าจะออกกล้องนะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปซื้อ nkr นะ รถห้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับคร่าวๆรถอยู่ อะไร กระทุ่มแบนพุทธมณฑล นะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับรถห้างนะครับเดี๋ยวไปลองดูว่า ได้ซื้อได้ขายไหมช่วงนี้ ต่างจังหวัดเงียบนะครับ <laughs> ผมมาเลาะซื้ออยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดมาแล้วนะครับพี่ๆท่านใดมีรถจะขายก็ โทรมาได้เลยนะ ยินดีนะครับยินดีไปดูไปซื้อนะครับราคาว่ากันมา เท่าไหร่ที่พอซื้อขายกันได้ก็ซื้อนะครับ เดี๋ยว เดินทางนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวเก็บ บรรยากาศไปให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับโอเค นี่นะครับพี่ๆเข้าป่าไปแล้ว GPS เล่นผมเข้าแล้ว นะครับไม่รู้จะเจอเปล่า แต่ที่แน่ๆเรียบร้อยเข้าป่าไปแล้วกลับรถออกได้เลยครับ เนี่ยมันพาให้ผมไปทางนี้ดูเลย ขับรถเลยครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยพี่ว่าเข้าในโรงงานเลยเหรอ
มีนกเยอะอะ
นี่นกอะไร นี่นะครับทางไปซื้อรถ <laughs> นี่ครับแต่ละคันนะครับไม่ได้ง่ายสบายนะครับลำบากเหมือนกันนะ เนี่ยดูเลยพี่ๆกว่าจะถึงอ่ะ ลูกลางมั่งอะไรมั่ง <laughs> ถึงแล้วนะครับเดี๋ยว ได้รู้เรื่องกันว่ายังไงนะ เข้านาไปรอบแล้วเมื่อกี้ สวัสดีครับ ซื้อขายเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเห็นจาก YouTube นะ เนี่ยนะครับลูกค้า เนี่ยนะครับ ป๋าครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่นะครับนี่ซื้อง่ายไหมป๋า
<laughs> ง่ายง่าย
ซื้อง่ายนะโอเคเรียบร้อยเลยป๋าว่าจะออกกล้องนะ <laughs> นะครับ เรียบร้อยนะครับวนให้ดู เรียบร้อยครับป๋าเขาเห็นจาก YouTube มา ครับก็มา ซื้อขายกันครับพี่คนไหนมีรถจะขายจะอะไรก็ลองดู ราคาผม ดีก็ขายผมได้เลย ถ้าราคาผมสู้เขาไม่ได้ก็ขายคนอื่นไม่ว่ากันครับเราแฟร์ๆนะครับราคา ได้ตังค์มากกว่าเขาก็ขายผมได้ถ้าราคาผมถูกกว่าก็ไม่เป็นไร นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับเรียบร้อยครับออกจากบริษัทเรียบร้อยนะครับ เดินทางสู่เต็นท์เติมมอเตอร์คาร์นะครับคันนี้เดี๋ยวขอเก็บงานเก็บอะไรนิดนึงนะสำหรับพี่ๆที่สนใจจะซื้อ นะครับเดี๋ยวขอเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับ และเดี๋ยวมาขายนะครับอันนี้ ทำคลิปว่าผมมาซื้อ นะครับ <laughs> นะครับร้อนนะครับร้อนร้อน ขอบคุณป๋าด้วยนะครับที่อุตส่าห์โทรมานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆท่านใดมีรถจะขาย NKR NLR เนี่ยผมซื้อแน่นอน นะครับถ้า โทรเช็คราคากันก่อนนะครับถ้าผมราคาผมดีกว่าก็ขายผมได้เลยนะครับ ถ้าราคาผมด้อยกว่าเขา อะไรเงี้ยก็คุยกันครับถ้าผมสู้ได้ผมก็ซื้อถ้าผมสู้ไม่ได้ผมก็ยอมครับเงื่อนไขไม่มีอะไรมากนะครับซื้อขาย ง่ายๆนะครับ ผมได้ราคาดีกว่าผมได้เงินเยอะกว่าพี่ๆก็เลือกผมได้เลย ถ้าเลือกผมแล้วได้เงินน้อยกว่าไม่เป็นไรครับพี่ๆขายคนอื่นได้เลยครับถ้าผมสู้ไม่ถึงนะแต่4 ล้อเนี่ยผมมั่นใจว่า ผมเนี่ยซื้อราคาค่อนข้าง แพงทุกคันนะครับ ก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรนะครับพี่ๆแต่ว่ามันก็ สมเหตุสมผลแน่นอนนะครับไม่มีราคากดๆนะครับมาซื้อขายกัน ตามราคาครับเพราะว่าเราซื้อขายตัวจริงอยู่แล้วไม่ได้ผ่านใครไม่ได้ อะไรเงี้ยนะครับ ผมซื้อตรงๆกับลูกค้าอย่างนี้มันก็จะง่ายนะครับลูกค้าก็ได้ในราคาที่ดีนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้เจอลูกค้าก็ยินดีนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เรียกไปซื้อรถนะครับ บางครั้งบางที ไม่ได้แค่ซื้อรถอย่างเดียวครับก็เหมือนได้พี่ได้ ลุงได้ป้าได้อากันไปนะครับ ผม ถือว่า โอกาสที่เราได้เจอกันนะพี่ๆนะ อันนี้ต้องพูดแบบนี้แล้วกันนะมันก็เป็นเรื่องดวงเรื่องอะไรนะครับที่เรามา โทรหาผมแล้วผมไปซื้อรถนะครับ ก็ไว้รู้จักกันนะครับ ก็ ราคาสมเหตุสมผลก็ซื้อขายกันนะครับผมไม่ได้ซื้อถูกถ้าผมซื้อถูกผมไม่มีรถซื้อทุกวันหรอกครับ นอกจากเวลาที่ผมไปเจอซื้อจากนายหน้าหรือพ่อค้าอะไรเงี้ยนะมันก็ ผมก็ซื้อเท่าไหร่เขาก็ไปต่ออะไรเงี้ยนะครับมันนี้มันก็แล้วแต่นะครับผมก็ยินดีร่วมงานนะครับ กับนายหน้าทุกท่านนะครับ พ่อค้าทุกท่านก็ยินดีนะครับถ้าไม่ถนัดรถพวกนี้ก็ได้เลย นะครับ ส่งให้ผมได้เลย นะครับก็ยินดีทุกท่านนะครับ ครับก็เบอร์โทรผมนะครับ 085-348-2405 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะเบอร์โทรกับเนี่ยในใต้คลิปเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะเบอร์โทรกับไลน์ที่จะส่งรูปมานะ ก็ ทักมาได้เลยนะครับส่งรูปมาประเมินราคาคุยกันก่อนนะครับถ้าอยู่ไม่ไกลไปดูให้เลยนะครับราคา ไม่เคยต่อใครโดยกลางอากาศนะครับถ้าไม่ไกลนะครับ นอกจากว่ารถที่อยู่ไกลๆจริงๆนะครับผมถึงจะต้องคุยราคาเบื้องต้นบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีมันไกลนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ย ผมวิ่งไปดูให้แล้วก็ประเมินราคาครับไม่จบก็ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรนะครับบางที ไม่จบก็ได้รู้จักพี่ๆหนึ่งท่านนะครับ นะครับไม่ได้ว่า มันไม่ได้ซื้อขายกันได้ทุกคันแล้วครับบางคัน นะครับโอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับมีรถจะขายก็อย่าลืมผมแล้วกัน <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าโหเสียดายจังขายไปถูกจังอะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูครับเช็คราคาเสีย3 บาท 5 บาท ถ้าส่งไลน์เนี่ยฟรีเลยนะพี่ๆไม่เสียตังค์นะครับ แต่บางทีอาจจะได้ราคาเพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่น 20,000 30,000หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น นะครับอ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ๆสำหรับที่ติดตามรับชมช่องนะ 20,000 กว่าคนแล้วนะจะ25,000แล้วนะ ขอบคุณนะครับ ก็พยายามจะทำต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ